ก็ลองมาเดียนค่ะขี้เกียจโยกแล้ว ดึงไปแล้วมันก็ไปทางนี้ไปทางนี้ ไม่ไหวจะเคลียร์ ทะเลาะกับกล้อง ทะเลาะเอาตัวหมุน ต่อไป EP เอาสวัสดีค่ะลืม ป้าหนูลืมสวัสดี EP 9 EP 9 Star ก็คือความสุข ของใครบางคนที่มีใครแอบมองอยู่ ก็คือเป็นของบุคคลนี้ The Star แอนบัว ไม่แน่ใจแต่เดี๋ยวมาเราดูไพ่ขยายอันนี้ก็คือความสุข ตำแหน่งนี้เป็นความสุขใช่ไหม ความสุข แต่ถ้าเป็นสุขภาพก็ระวังจะ อะไรนะ อาจจะเป็น เลือดจางเลือดน้อยหรืออาจจะเป็นลมวูบอะไรอย่างนี้นะเพราะว่ามันมีดาวใช่ไหมเวลาเราเห็นดาวแล้วทำไมแล้วก็วูบไง นั่นแหละ <laughs> หรือไม่ก็เมาแล้วก็หน้ามืด เมาหน้ามืดหรือไม่ก็เมาแล้วแบบ ไป จับก้นเมียชาวบ้านก็เลยโดน แฟนก็ต่อยแล้วก็ แต่ตอนจะสลบใช่ไหมก็เห็นดาวเต็มท้องฟ้าแล้วก็หงายท้องตึง <laughs> ไม่ใช่ป๋าหรอคนอื่นเนาะ ป๋าน่ารักออกป๋าไม่ทำหรอกจับก้นอ่ะ แม่นบ่ ป๋าบอก ป๋ามีลักษณะนะป๋า ก็ อาจจะเป็นความสุขความสมหวังหรือ ชื่อเสียง แต่ไม่รู้ใครนะผู้หญิงหรือผู้ชายมาเบิ่งกันดูตอนไพ่ขยายนะคะว่า เขาคือใครที่เป็นบุคคลที่มีความสุข แต่ถ้าเป็นซูเปอร์สตาร์ อาจจะเป็น พระเอกหนัง MV เกาหลีก็ได้หรือเป็น ลีโอนาร์โดก็ได้หรือเป็น ใครอะ บ้านเรา ก็นั่นแหละ สุข ก็คือ เมา ดื่ม สาวๆเมาตลอดดื่ม ดื่มตลอดแบบ สาวๆเห็นแล้วก็กรี๊ดอะไรประมาณนี้มั้งหรือว่าเขาไปชอบใครที่แบบสวยๆแล้วก็เอากลับไปบ้านด้วยมั้งอะไรอย่างนี้มั้ง ไม่รู้ ต้องมาเราดูค่ะไปขยายค่ะถึงจะบอกได้ค่ะสวัสดีค่ะ